ข้ารู้ว่าเจ้าคิดอะไร มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอ เรื่องมันค่อนข้างจะยาว
ให้เสียงภาษาไทยโดย LoserStudio
แอสการ์ดล่มสลายแล้ว
ไงพวก
ไหนเจ้าเอาอะไรมาบอกข้าสิ
คู่ต่อสู้
ถึงเวลาของคู่เอก และบัดนี้ ขอเชิญพบกับ จอมพลัง
เย้ เรารู้จักกัน นั่นเพื่อนร่วมงานข้าเอง โอ้ไม่เอาหน้า
Thor Ragnarok เร็วๆนี้รับชมพร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์